ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเนาะ อาบัดนี้ก็ได้ตามไปครับ ตามไปย่าตะเคียนเนาะครับเนาะย่าตะเคียน ซึ่งแม่ไล่นะครับ ย่าตะเคียนลงนะครับ ลำมาที่
นี่ยามาแล้วครับ
ศาลแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ
ผมเป็นแม่ไล่แล้วนะครับเป็นยาแล้วนะครับ
มาที่ศาลย่า
คุณยาจะเขียนให้ตรงๆนะครับ
เอายาเอาสามตัวตรงๆเล
ยาวยายา
ยาวเด้อยาเอาตรงๆเด้อนะครับ
ย ฮึบ ฮึบ
ยาวจ้า
เอาหัวกล้องแม่มา
กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับจะได้เห็นพร้อมกันเด้อพี่น้อง
ฮึบฮึบฮึบ
แอกแอกแอก
เอาคักๆเลยยา
แอกแอก ไม่คือเสียงเหยียบจะหน้าจ้อยเห็นน้องมัน
กบ กบกบตัวใหญ่ๆ
เอากบ
อย่ากบจ้อยไหล
กบขาดสารอาหาร
กบหัวโตครับพี่น้อง
โอ้ยมาบวนเถอะเนาะ
ยามวนเหรอครับพี่น้องครับ
เอามวนยามวน
อย่าอย่าเหรียญน้ำลูกหลานไม่ถือกยาเฮา
น้ำเดี๋ยวยางยาจิตเปียกเด้อ
เอาคักๆเด้อยาเด้อสามตัวตรงๆ
เตรียมสมุดไว้อยู่ เตรียมสมุดไว้
ย่าตะเคียนนะครับ
ยาขึ้นยาลงปูเอาตรงๆเลย
บ่แม่นบุญบั้งไฟเด้อ
ยายา
ลูกหลานเอ้ย นี่ห้ามอารมณ์ผมเด้อ
ยาคำแก้ว
เสียงว่า ยาคำแก้ว
น้ำแก้วบ่ครับ
คนสวยยาสวย
เฮึบ เฮึบเฮึบเฮึบ
ลูกหลานมาบ่มียาก็ดีใจเถอะเนาะ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเขียดจะหน้าห้องว่าพี่น้อง
เออ
นั่งแอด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 
ดีใจจิยา
ดีใจหลาย
เอาฟอดคักๆดีใจอ่ะ
อยู่กลางตรงหน้าเด้อพี่น้องมาขอตัวเด็ดตัวดีจากเจ้าแม่ตะเคียนด้วยครับ
ย่าดีใจแล้วเดี๋ยวพี่น้องจะได้แนวทางดีๆจากย่าแล้วครับพี่น้องครับ
ได้ฟังหมอลำมวน
เป็นไงเยอะเห็นน้ำมันถึก
ดีบ่ยา
ม่วนคักม่วนคัก
เอาตรงๆเด้อยาเด้อลูกหลานร่ำรวยเด้อยา
อื ม
สามตัวตรงๆ ได้สุดอีกบ่ยา
อยากได้อยากได้
อยากได้ก็ให้ตรงๆแล้วยา
โอ้ย่าอยากได้ชุดต่ออีกนะครับ
ให้ได้ชุดเด้อยา
จังสิ
อยากได้ชุดหลายๆเปลี่ยนชุดเรื่อย
เด้อชุดสีชมพู
เอาเอาเคียงแป้งมายาเคียงหอมบ่
อย่าผิดอย่าเพี้ยนคันบ่ตรงลูกหลานก็บ่โชคลูกหลานปึกนะครับ
เอาพัดจุดทูบไปอยู่ต้นน่ะ
เอาตรงๆเป๊ะ
เอาย่างให้แล้ว
ๆ
เลย
ติยา
คือยาตะเคียนนะครับยาตะเคียนเพิ่นก็เข้าร่างแล้วนะครับ ผมว่า เพิ่นจะให้แนวทางตัวใดนั่นเอฟ
จังหวัดก่อนจังหวัด
ซี ก็ติดตามเรื่อยๆนะครับผม
โอ้ยามักมวนเนาะยา
โอ้ ม่วนคักลูกหลานเอ้ย
เอิ้นโอ้ยามวนดีๆยามวน
เออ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  คักๆแล้วยังนั่งคุยกับลูกกับหลาน
ย่าสนมเอกมานำ
เห็นยาม่วนลูกหลานกับม่วนน้ำเว้ย
ม่วนคักม่วนคักว่ามือนี่แม่
ม่วนคักบ่ได้ฟ้อนมาหลายปีแล้วจ้ะเนี่ย
เออมีผู้สิมาฟอดให้ยาเบิ่งสิดอก
เอานั่งคุยกับลูกกับหลานบ้านยาเอ
อื
เอาเว้าสู่
้
ม
ลูกสู่หลานฟังเบิ่งดูมัน
ย
อืม
ขาดมันเกินแนวใดมันเป็นจังไดมันคือบ่ตรงซั่นเด้ย่า
เอ องวดวันหนึ่งว่าสิให้เจ็ดเก้า
ตามขอตรงๆเด้อครับ
ยาเคยเห็นหลานบ่นอยาหลานกราบนะยา
สาธุสาธุสาธุเคยเห็นจังไทยหัวแต่สิเห็นมือ
ดียา
ร้านหัวแต่สิมาผมเห็นติ
แม่นอยู่ว่าสิมาหายา
สุดสีชมพูย่าอยากได้
โอ้
โอ้ย่าอยากได้ชุดสีชมพูก็บ่ยากตัวย่าให้ได้สามตัวตรงๆเด้อครับ
แม่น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  สามตัวตรงๆเลยเนาะ
ครับผม ให้ดอกไม้งามๆโลดย่าเอ้ย
ผู้ใดมา มาขอที่โชคแต่ลาภน้ำยานี่ฮะให้ไปแล้วผู้บางคนให้แล้วก็มิจัด
เมียมนุษย์มันก็เป็นสิล่ะยาเอ้ย
ได้แล้วพัดว่าเลขเจ้าของฝันพัดว่า
อ้าว
ได้น้ำยาเอาแป้งมาทายาก็ให้เห็นให้ไปแล้วพัดว่าเลขเจ้าของฝัน
อืม
ว่ามาไก่หอดยาว่ะ
โอ้
ก็ได้เที่ยเดียวเท่านั้นตัว
เอ้ยมนุษย์นี่เนาะ
เพิ่นก็ได้เที่ยเดียวเท่านั้น
อืม
เอาไหมเอาไหมย่าลูกหลานอยู่นี่มีแต่คนจริงใจตัวนี้
อ่า
อะไรเอ้ยนั่ง
ย่านแต่บ่ได้
นั่งขึ้นมาขึ้นมาลูก
อืม
เออยืนยืน
อิหยังบ่ถูกต้องยา
ยาอยากได้เทปูนให้ยา
โอ้
ที่ตั้ง
โอ้อยากได้เทปูนให้ย่า
จุดธูปจุดเทียนก็ให้งามๆกว่านี้แน่
โอ้ลูกหลานสิเที่ยวมาอยู่ดอกยาเที่ยวมาเฮ็ดให้อยู่คันลูกหลานพากันได้โชคได้ลาภ
อืมมือนี้สิมาเอาดอกไม้ป่าติ
วางซั่นตัวยา
สามโตตรงๆแม่นบ่
แม่น
โอ้ยมันสิเป็นยากอีหยังเนาะ
เออ
อืมยาคำแจวสิยาน้องสาวก็ซื้อสุมาลีเป็นฟ้าแฝด
โอ้
น้องสาวชื่อสุมาลี
พระคุณเจ้าได้ไปนิมนต์มาสร้าง
มา
ย่าชื่อว่าย่าคำ
มาแปลงนำ
จ้า
แก้ว
ลูกหลานมาหลายตัวยา
ย่านั่งอยู่นี่ยามมื้อแลงแนมทางของลูกของหลานย่าคำแจวใส่สุดสีชมพูเด้
ยาคำแก้ว
ยาคำแก้วใส่ชุดสีชมพู
ยาสุมาลีมักสีเขียวมักบ่คือกัน
เขียวโอ้
ย่าสุมาลีมักสีเขียว
แม่น
เขียว
อืมยาคำแก้วมักสีชมพู
ย่าสุมารีชอบสีเขียวเด้อพี่น้อง
อืมสีชมพู อ่าสวยงามตัว
ลูกหลานมาหุ่มมาหอมแล้วบาดนี้ย่าเอ้ยตะกี้บ่มาเห็น
อื มอยากได้ตัวเด็ดตัวดีเนาะ
จ้า
ได้แล้วก็จะลืมยาเด้อ
เอาดอก
อย่าสุว่าเลขฝันอีกเด้อล่ะ
จ้า บ่ว่าดอกย่า
อืมถูกแล้วก็ว่าเลขเจ้าของฝัน
อืม
บ่มาไก่หดยาลูกหลานมาขอก็ได้
เออ
โอ้ยมื้อนี้ ให้ลูกให้หลานได้มีดอกไม้ป่าโชคร่ำรวยกันทุกคนทุกคนเด้อ
จ้า
อืมมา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  อื
เดี๋ยวย่า
ม
เอาคักๆเด้อยาจะให้
อ่า
คิดให้เครียดให้ตรงๆนะครับ
ยาคำแจวสิยาง
อืม
สิมาสร้างมาแปลงซอยพระคุณเจ้าเพิ่น
อืม
เพิ่นกำลังสิสร้างวัดว่าอารามยังขาดปัจจัยอยู่
จ้า
โรงครัวก็ยังบ่ทันมีเนาะ
จ้า
แม่นครับ
เลี้ยโตนศาสตร์เบิ่งดูนั่น โอ้ย อืม อื
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะย่าเนาะลูกหลานสิมาหุ่มมาหอมอยู่นี่ล่ะ
มแม่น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  อ้ายเนาะ อืม อนุญาตบาดคำเด้อปู่ย่าภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ย่าคำแจวอยากให้ลูกให้หลานได้มาสร้างทางพระพุทธศาสนา อยากให้ได้สร้างได้แปลงกับพระคุณเจ้าเพิ่นเพิ่นยังขาดปัจจัยช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา อืม อนุญาตบาดคำ ลดละศีลสักมือเขียนเลขเขียนเบอร์ให้ลูกให้หลานเนาะ
จ้า
ลูกหลานกำลังจดใจจ่ออยากได้ดอกไม้ป่าน้ำยา น้อง น้ำ เอาไปโพดลงดินนะยานี่เด้อให้เก็บเมียนสะอาดสะอาดนี่เด้อ
จ้า จ้า
เด้อหลานเด้อ
จ้า
มันหกโคตร ยาสิเอาดอกไม้ป่าให้ลูกให้หลาน ยาคำแก้ว
เกี่ยว
สาธุสาธุเด้อยอมลดละศีลสักมือให้ลูกให้หลานได้ตัวเด็ดตัวดัง ได้ไป เปลี่ยนเป็นอัดเป็นเบียมาสร้างวัดว่าอาราม มื้อนี้ดีใจคักที่ลูกให้หลานได้มาล่ำถวายลำบวงสรวงให้ย่าเบิ่ง
ย่า ตะกี้มีร่างมีร่างคุยกับลูกกับหลานจักเที่ยบ่ย่า
มีมา
จะบ่ได้ยินเสียงคักเด้อพี่น้อง
ติ
แม่น
เพราะว่าปู่เพิ่นเปิดหมอลำนะครับ
มีมาหลาย
เบิ่งเอา เบิ่งเอาแต่ตัวเลขกับพ่อนะครับ
ค่อยอัด
มันบ่ได้ยินเสียงก็นิมนต์เพิ่นให้ปิดสะก่อนสะตัว
บ่แม่นของเพิ่นนิมนต์เพิ่นนิมนต์แล้วแล้วของอาจารย์แล้วเปิด
นั่นละ
จ้า
นิมนต์พระคุณเจ้าสะก่อน
พระคุณเจ้าก็
บอกว่ายาคำแจวอยากคุยกับลูกกับหลานสะก่อน
บอกเพิ่นแน่
เดี๋ยวยาสิขึ้น
กูเราเปิดเพิ่นนิมนต์แล้วขนขึ้นรถแล้วของเราน่ะ
เดี๋ยวย่าสิ ลุกขึ้นฟ้อนอีกเด้เนาะย่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปู่ก็จะมันคักนี่เดี๋ยวนี้ปูกับมวนเนาะปูเนาะ
มันจดใจหาวเด้ เอ
ย่าก็
อ
เราว่าเอาเสียง
มักม่วน
ให้ฟังยาสะก่อนยาเสือดอกไม้ป่าให้ลูกให้หลานนี่เบาบ่
ขึ้นอีกแน่เด้อว่าซั่น ปู
เออ
ย่าใจบ่ต้อมเนี่ยย่าใจบ่ต้อม
เขียนเลขผิดเด้
ย่าสิอยากฟ้อนอีกดินี่
ย่าสิให้เลขลูกหลานผิดเด้ นิมนต์ไว้สักก่อนพระคุณเจ้าเอ้ย
ย่าไปนิมนต์
ไปไหมหลาน
ไปนิมนต์เนี่ย
ไปหลาน
เพิ่นไปแล้วย่า
นิมนต์ไว้สักก่อน
ไปแล้ว
เดี๋ยวย่าที่เขียนเลขให้ลูกให้หลานผิดว่าซั่น
เพิ่นเพิ่นไปแล้วผู้ชาย
เขียนให้ผิดนี่สิอยู่ยากแน่นอน
รอสักพักครับพี่น้องยากำลังตั้งสมาธิเพราะเสียงมันดังครับพี่น้องครับ
พอไปย่า
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้เลข
สาธุสาธุ
เก้า สาม
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม งาเพิ่นเขียนให้เด้อพี่น้องครับ
เจ็ด หนึ่งหนึ่งละบัดนี้
ย่าบัด
เจ็ดหรือหนึ่งเนาะบ้านนี้ลูกหลานคือ ศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ว่าเจ็ดกับหนึ่งนะครับ
เจ็ดศูนย์
ตัวเดียวกัน
แปดเก้าสามเจ็ดศูนย์ครับ
ครับ
เจ็ดศูนย์บ่ปู
แม่น
เจ็ดศูนย์เด้อครับพี่น้องครับเจ็ดศูนย์
งาคำแก้วให้แล้วครับพี่น้อง
ย่าคำแก้ว
โอ้ยาคำแก้ว
แปดเก้าสามเจ็ดศูนย์ครับ
เขียนให้
ย่าให้เน้นตัวนี้เด้อ
นี่
สามแปด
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 แปดครับผม
ไปไป ให้ลูกให้หลาน ได้ไปเปลี่ยนเป็นอัดเป็นเบียได้มาสร้าง
แปดเก้าสามเจ็ดศูนย์กับสามแปดตัวเด่นตัวเน้น
ครับแปดเก้าสามเจ็ดศูนย์สามแปดครับเอาพี่น้องครับเขียนไว้แค่ไว้นะครับ
ให้ลูกให้หลาน ได้เอาไป ร่างบางองค์
นี่ครับเด้อ
มาหายา บอกฟัง
เลขแนวทางของงาตะเคียนนะครับตะเคียนคำแก้ว
จักเราอีหยัง
ที่วัดป่าโนนจำปานะครับแปดเก้าสามเจ็ดศูนย์สามแปดนะครับ
ให้ลูกให้หลาน ได้โชคลาภกันทุกคนทุกคน
ครับ
ยาให้ไปแล้วฟันธงให้เลย
ประจำวันที่ สิบหก กันยายนหกสี่นี่ครับ
ยาฟันส่งให้ล้านเปอร์เซ็นต์
สำหรับคลิปนี้
อยู่ในนั้นละให้ลูกให้หลานพิจารณา
ตัดสินใจให้ดีเด้อครับเด้อซีทุกท่านครับก่อนสิจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนหกสี่ไว้นะครับ ย่าเพิ่นว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะครับเนาะ
อย่าลืมมาสร้างมาแปลง อย่าลืมชุดสีชมพูมาให้ย่านำเด้อ
เพราะว่า ย่าเพิ่นอยากได้ชุดสีชมพู
บาดนี้ ให้ลูกให้หลาน
แล้วก็ชุดสีเขียวนะครับพร้อมเทพื้น
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกหลานเด้อ มาทาง
ศาลาที่ประทับของ
อย่าลืมทำความสะอาด
ย่า คำแก้วนะครับ
เขาลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ
สาธุสาธุสาธุ
ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม